ดวงชะตาราศีและลัคนาราศีมีนนะครับในเดือนมิถุนายน 67 นี้นะครับ ก็สำหรับเดือนนี้เนี่ยนะครับเป็นเดือนที่มาช้ากันสักนิดหนึ่งนะครับก็ตามที่ได้บอกไว้ในคลิปอื่นๆนะครับเนื่องจากหมอแมนนั้นติดปัญหาสุขภาพ ก็เจ็บป่วยไป10กว่าวันเลยในช่วงต้นเดือนนะครับก็อาจจะมาพบกับพี่ๆน้องๆเนี่ยช้ากว่าปกติหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับแต่ก็พยายามมา โชคดีที่มาได้ทันในช่วงครึ่งเดือนหลัง นะครับอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดพี่ๆมีเรื่องต้องตัดสินใจนะครับต้องใช้คำพยากรณ์เนี่ย ในการที่จะเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตเนี่ยอย่างน้อยๆก็มาทันในช่วงครึ่งเดือนหลังนะก็จะได้วางแผนชีวิตนะตัดสินใจกันถูกนะครับ <laughs> เอาละครับนะก็ในดวงชะตาของชาวราศีและผู้ที่ผูกลัคนานะครับได้ราศีมีนนะครับ ในเดือนมิถุนายนนี้ครับก็เป็นจังหวะที่ต้องบอกว่า ในเรื่องการงานการเงินของคุณมันยังล้อกันอยู่ ล้อกันหมายถึงว่ายังมีเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างแต่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะครับงานที่จะให้ผลดีก็คืองานที่ไม่อยู่กับที่สักเท่าไหร่ มีการเดินทางมีการติดต่อสื่อสารมีการประสานงานนะหรือแม้กระทั่งบางทีเนี่ยให้มันมีการเคลื่อนที่นะเช่นบางคน ทำงานเป็นไรเดอร์นะพี่ๆไรเดอร์เนาะ ส่งอาหารอย่างเงี้ยก็มีการเคลื่อนที่นะมีการขับรถไปมีการเคลื่อนที่นะครับอย่างเงี้ยก็ถือว่าสมรูปดวงนะหรือแม้ทั้งงานที่มีการเดินทางออกต่างจังหวัดนะเช่นพี่ๆบางคนอาจจะเป็นเซลล์นะเป็นเซลล์เป็นที่ปรึกษาการขายเนี่ย ก็ต้องขับรถเยอะขับรถไปหาลูกค้าบ้างอะไรบ้างนะทั่วประเทศไทยเลย อย่างเงี้ยถือว่าสมรูปดวงนะครับว่าชาวราศีมีนเนี่ย นะครับดาวพฤหัส ดาวประจำตัวไปอยู่ในภพสหชะซึ่งแปลว่าการเดินทางนะ แล้วเป็นการเดินทางเนี่ยในภพสหชะแปลว่าการเดินทางระยะใกล้ แต่ในที่นี้เนี่ยต้องรวมการเดินทางระยะไกลหรือการเดินทางต่างประเทศไปด้วยเพราะว่าดวงดาวประจำตัวเนี่ยอยู่กับดาวมฤตยูเนาะ ก็แปลว่าต่างประเทศเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสก็ยังเป็นดาว การงานเนาะ ของชาวลัคนาราศีมีนด้วย เพราะนั้นเกี่ยวเนื่องกันหมด นะทั้ง งานของเราองค์กรของเราหรือแม้กระทั่งหน้าที่ในองค์กรของเรานะครับต้องเกี่ยวพันกับต่างประเทศเกี่ยวพันกับนะเรื่องของต่างจังหวัดนะครับหรือบางคนอาจจะขายประกันนะฮะเกี่ยวพันกับเรื่องของสุขภาพนะอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้คือถ้าเกิดอยู่ในโหมดอาชีพพวกนี้นะครับก็ถือว่าสมรูปดวงเลยนะไม่มีอะไรเสียหายนะครับใน เดือนมิถุนายนนี้นะครับเรื่องเงินเงินทองทองชาวราศีมีนยังหาได้อยู่ ยังมีศักยภาพในการที่จะหาเงินหาทองครับ make money ได้ครับเพียงแต่ว่า คุณเป็นคนที่มีรายจ่ายรออยู่แล้ว รายจ่ายอยู่ข้างหลังอยู่แล้ว นะบางทีก็เป็นคนข้างหลังเป็นคนในครอบครัวนะครับที่คุณต้อง support ดูแลนะครับก็ได้เงินมาปุ๊บก็คือมีรายจ่ายรออยู่แล้วอะนะครับก็ทำไงได้เนาะมันเป็นภาระหน้าที่นะครับก็เข้าใจได้ นะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับก็จะมีรายจ่ายที่คุณรู้สึกว่าโอ้โห มันเป็นรายจ่ายนอกเหนือกว่าจากรายจ่ายประจำ <laughs> เยอะหน่อยนะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะแต่ข้อดีก็คืออะไรรู้ไหมคุณเหมือนมีเทพีแห่งโชคนะมาช่วยเพราะว่า คุณสามารถที่จะหาเงิน นะอาจจะได้เงินเป็นเงินพิเศษก็ได้ หรืออาจจะเป็นเงินเก็บของเรานี่แหละ แต่ว่าคุณจะมีเงินเพียงพอกับรายจ่ายที่มันเกิดขึ้น นะครับ หรืออาจจะเป็นเงินที่คุณเพิ่งได้มาก็ตามแต่ได้มาปุ๊บเนี่ยโอเคมันมีรายจ่ายรอใช่ไหมแต่ก็สิ่งที่ดีคือเราสามารถหาได้ หาเพื่อพอที่จะจ่ายมัน บางคนเนี่ยโอ้เยอะแยะมากมายเลยต้องซื้อของใหม่ต้องซ่อมแซมนะต้องจ่ายค่าเทอมค่าเทอมลูกนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่นะเป็นค่าประกันค่านู่นนี่นั่นรายจ่ายนะประจำปีมันวนมาพอดี <laughs> วนมาพอดีเลยนะครับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเงินสด นะอยู่ในเรือน ทับ อยู่กับดาวมฤตยู นะเป็นดาวเสียทรัพย์นะเป็นดาวเสียทรัพย์นะครับบางทีนะคุณอาจจะต้องจ่ายไปกับเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบาย นะครับของญาติพี่น้องนะคนในครอบครัวก็ได้นะฮะ ข้อดีก็คือนะครับรายจ่ายพวกนี้นะครับมันจะเกิดขึ้นในช่วงนะต้นเดือนนะไปถึงกลางเดือนนะครับพอเลยกลางเดือนนะครับเลยที่14 มิถุนายน นะครับปรากฏว่า พวกรายจ่ายพวกนี้ครับนะมันจะเบาลง นะมันจะเบาลงนะครับแล้วก็ มันจะมีโอกาสดีๆครับเกี่ยวกับเรื่องของความก้าวหน้า เรื่องของตำแหน่งแห่งหน นะครับใครที่กำลังตกงานแล้วอยากจะได้งานใหม่ นะครับคุณมีโอกาสได้งานใหม่สมใจ ใครที่กำลังจะหา งานเสริมจ็อบเสริมลำไพ่พิเศษนะสามารถที่จะหาได้ จะมีช่องทางจะมีลู่ทาง ให้ คุณสามารถหาเงินจากช่องทางใหม่ๆได้ นะครับแล้วก็ ใครที่ทำธุรกิจนะครับแล้วก็มีหน้าร้านหรือเปิดร้านอยู่ที่บ้าน แบบนี้ถือว่า ได้ผลดีนะครับเพราะ มีดาวที่โดดเด่นนะอย่างดาวอาทิตย์ที่เป็นราชาโชค สถิตอยู่ในเรือนพันธุ แสดงว่า บ้านที่อยู่อาศัย ที่ทำการค้าร้านค้าหรือแม้กระทั่งยวดยานพาหนะเนี่ย อันเนี้ยจะเป็น ส่วนสำคัญที่จะนำเงินนำทองมาให้เรา นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณเปิดร้านค้าอยู่ที่บ้าน หรือแม้กระทั่งเปิดทำที่บ้านเป็นออฟฟิศเกี่ยวกับการทำงาน นะครับหรือแม้กระทั่ง คุณมียวดยานพาหนะ ที่ใช้ในการทำงานด้วยต้องส่งของต้องอะไรบางคนทำกิจการ อันนี้จะยิ่งดีมากๆนะครับก็ นำโชคนำลาภมาให้นะธุรกิจดีงานดี ถือว่า ไม่ขี้เหร่เลยนะใช้ได้เลยนะครับ ในเรื่องของ การจะทำธุรกรรมอะไรบางอย่างต้องบอกว่า สามารถทำได้ทั้งเดือน นะครับราศีมีนนะ สามารถทำธุรกรรมได้ทั้งเดือนนะครับตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับไปกลางเดือนไปปลายเดือนสามารถทำธุรกรรมได้หมดนะ เพราะฉะนั้นนี่คือจังหวะที่ดีนะ ถ้าคุณกำลังคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวฉันจะเซ็นสัญญาเนาะจะร่วมหุ้นลงทุนอะไรกับใครจะเซ็นสัญญาในการทำการค้าการขายไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศก็ตาม นี่คือจังหวะที่ดีเดือนมิถุนายนเนี่ย นี่คือจังหวะที่ดีที่จะ ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะ ลงทุนได้ สามารถที่จะทำธุรกรรมได้ นะครับสามารถทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วนได้นะมีการร่วมหุ้นลงทุนได้ นะครับก็ ไม่ได้หัวเดียวกระเทียมลีบละ <laughs> แต่ นะสิ่งต้องเตือนเนาะ ราศีมีนหรือลัคนาราศีมีนครับมีพระราหูนั้นทับลัคนาราศีอยู่ แล้วพระราหูเนี่ยนะโยกกับดาวมฤตยูเนาะเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของหนึ่งเลยสุขภาพ นะสุขภาพก็ให้ระวังระบบภายในเนาะที่จะเป็นพวกลมในกระเพาะหรือว่าบางทีเกี่ยวกับสุราเกี่ยวกับยาเสพติดเกี่ยวกับ ระบบภายในนะครับนะมาลงมะเร็งอะไรอย่างนี้ไปตรวจซะหน่อยนะครับเพราะว่ามฤตยูกับราหูเนี่ยดาวสองดวงเนี่ยนะ เป็นดาวที่เกี่ยวกับโรคมะเร็งนะครับเพราะนั้นการไปตรวจไป check up ดูหรือบางทีการทำประกันสุขภาพซะหน่อยนึงก็ถือเป็นการแก้เคล็ดนะครับ นี่เรื่องแรกนะ เรื่องที่2เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของคดีความข้อกฎหมายเพราะฉะนั้นถ้าคุณนะรู้ตัวเองว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เกี่ยวกับคดีความหรือข้อกฎหมายต่างๆเนี่ยคุณก็ลองดูให้ดีๆนะพิจารณาให้ดีๆนะครับก็ พยายามดูให้รอบคอบก็แล้วกันนะ เพราะว่า มันมีเกณฑ์นะมันมีเกณฑ์นะเอาพูดตามตรงมันมีเกณฑ์ที่คุณมีความสุ่มเสี่ยงที่จะถูกหลอกถูกโกงได้ นะครับคุณมีดาวที่เกี่ยวกับการหลอกลวงพระราหูทับลักษณ์คุณมีดาวมฤตยูครับก็คือภัยอาเพศนะครับเจอกับราหูเรียกภัยอาเพศในเรื่องของการถูกหลอกเห็นไหม มันมีดาวที่สุ่มเสี่ยงอยู่ก็เลยต้องบอกกัน แถมเดี๋ยวพอดาวพุธเนี่ยโคจรนะ เช่น วันที่27เนี่ย ก็จะโคจรตรีโกณกันกับพระราหู เกิดคู่ดาวพุธอันธพาลวิวาทราหู ในช่วงปลายเดือนเนี่ยชาวราศีมีนก็ต้อง ดูต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนในเรื่องของเอกสารสัญญาธุรกรรมต่างๆเอกสารสัญญาธุรกรรมต่างๆอาจจะมีแนวโน้มไปเกี่ยวข้อง กับเรื่องของคดีความหรือข้อกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่เราที่เราต้องพยายามบริหารจัดการนะครับไม่ให้มันเกิด ภาวะเสี่ยงขึ้น นะครับข้อดีก็คือราศีมีนก็จะมีลักษณะของ ไหวพริบปฏิภาณที่เฉียบแหลม <laughs> สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ แต่ว่าการทำอะไรแบบตรงไปตรงมาอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ เท่าที่ควรนะครับในเดือนมิถุนายนนี้ชาวลัคนาราศีมีน อาจจะต้องแก้ปัญหาด้วยไหวพริบปฏิภาณใช้เล่ห์ <laughs> ใช้เหลี่ยม ใช้เล่ห์กลอุบายอะไรบางอย่างเพื่อที่จะเอาตัวรอด นะครับแต่ ห้าม ไปเอาเปรียบใครหรือว่าไปทำร้ายใครนะเอาแค่ว่าเราเอาตัวเราให้รอดก็พอแล้วนะครับนะก็ฝากไว้ประมาณนี้นี่คือลีลาดวงชะตาของชาวราศีและลัคนาราศีมีนนะครับโดยภาพรวมก็หาเงินได้แต่มีรายจ่ายรออยู่นะครับในส่วนของ การทำธุรกรรมอะไรต่างๆนะครับการร่วมหุ้นลงทุนอะไรต่างๆสามารถทำได้นะครับแล้วก็จะต้องมีอะไรต้องซิกแซกพลิกแพลงนิดนึงใช้วิชาตัวเบาหน่อยนึงในการแก้ปัญหานะครับบางทีการทำอะไรตรงไปตรงมาแบบทื่อๆอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับลัคนาราศีมีนในเดือนมิถุนายน 67 ครับ